บรรยากาศดีเนาะ ลมเย็นๆเลยมัน นี่ใครเนี่ยโอ้โหตาย หล่อจริงเลย นะฮะ ซื้อของกลับบ้าน
อืมมันตกอย่าง
บรรยากาศนี้เป็นตั้งกระบอก โอ้อย่างนี้ยัง มันจะเกลือออก เข้มไรวะ
ซื้อของกลับบ้านสงกรานต์เนาะได้อย่างเนี้ยนะพวกนี้ สบู่
ไปถ่ายโพสเนี่ยลุง
เกินสวนยังก่อน สวนพุทธสนามหลวงสองนะพี่น้อง ประเทศไทย บรรยากาศดีแล้วเย็นๆลมเย็นๆต้นไม้เขียวเลย
โอ้ย ดินดับ
ปุ่นเนาะ
เอาในบ้านห้ามกับแบบหนึ่งเนาะ อยู่ประเทศไทยกับแบบหนึ่งเนาะ บ้านเฮามีบ่นี่ ยันมีแต่หัวเสียบไอ้คาด้วยฮะ
ไหม อันนี้บุญนำเพื่อนว่าเป็นมา
หวาน อื้อหือ อร่อยมากเลยอะ
เป็นพี่หนัง
เบิ่งยี่ห้อมันด้วยยี่ห้อหยัง ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อกัน
เมียจ้างให้ชื่อไม่ตบยุง
นั่น
ภาษาลาวไม้ตบยุงภาษาไทยคือไม้ตียุงเนี่ย
เกิดกับตัวเราคุณใหญ่
ยอดฮิตตลอด
แต่มันนอนเบียนอยู่นั่นเลยเนาะ อากาศดีนะ
ปีต่างนอก
อืมมาแต่ ช่วงบ่ายๆเนี่ยเอาเสื่อมาปูนอนนะ เนี่ย เอ้าเฮ็ดหยังนะพี่น้องเบิ่งดูเฮ็ดหยังนี่โอ้ยใหญ่ดอกใหญ่ตัว ดอก
เฮ็ดกินบ่เป็นเฮ็ด
โอ้ดอกใหญ่แท้ โอ้เฮ็ดอยู่ในกรุงเทพก็มีเฮ็ดจังซี่เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดบ้านทางอื่นเฮ็ดหยังก่อน
เออ มันน้อยโพด
พูดนั่นใหญ่กว่ามันเพลง
อืม น้อย ของเราใส่เราสามศพมันน้อย เอาเบิ่ง ปลั๊กไฟอยู่ไหน
ปลั๊กไฟอยู่พูดนี่เหรอ
โอ้ประมาณล้าน ยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง หลายอย่างเลยโอ้โหครบ ครบทุกอย่างเลย จักบาทอ่ะ จักบาทอ่ะซีน เอาส่งดู เอามามามาจับมาส่งดู
นี่ก็ครึ่งโล ข้างใน
เอ้ยซีน โอ้ ร้อยหนึ่งวะ โอ
ผ้าขี้ริ้วด้วย
้
บอกแกงด้วย เราไม่เอาตับ
ไม่เอาตับเหรอเอาแต่เครื่องในกับซีนอย่างเดียว โอ้ได้ของเยอะๆเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนั่นน่ะ
โอ้ยแต่เงินเงินเงินเด้อพี่น้อง
เออเงินกับเงินก็ต้องเบิดนำล่ะ <laughs>